ก็ทำการรักษามาเรื่อยๆครับ อาทิตย์ที่แล้วที่ผ่านมามันมันเกิดเหตุการณ์อุบัติเหตุขึ้นมา เอ่อเส้นเลือดในสมองของคุณพ่อแตกแล้วคราวนี้มันก็เลยไปกระทบที่แกนสมอง เนื่องด้วยแบบบ้านปลาอยู่ที่บางนา มันมันส่งตัวเข้ามาโรงพยาบาลจุฬามันใช้เวลานานใช่ครับกว่าจะหาเตียงได้มันใช้เวลาประมาณเกือบวันหนึ่งมันก็เลยทำการรักษาไม่ทันของปาอยู่เลยว่า คือ เหมือนให้สัมภาษณ์ไปว่าเขาก็ภูมิใจที่มีเราใน ในความเป็นลูก
ค่ะ
เราก็ทำหน้าที่ของเราได้เต็มที่ไปก็ระหว่างการดูแลหรือว่าตั้งแต่ปายังมีชีวิตอยู่ เราก็ทำหน้าที่แบบของเราแบบสุดความสามารถมากๆยิ่งตอนช่วงป๊าเข้าโรงพยาบาลเรา
อืม
วันนั้นเป็นวันที่แผ่นดินไหว เรายังจำความรู้สึกตอนนั้นได้ดีว่า เราไม่พร้อมกับการมีเขา ไม่มีเขาแล้วอะ
อืมอืมแต่
แต่เขาก็ลุกขึ้นสู้มาเพื่อเรา แต่ใช้เวลาระยะประมาณ สี่ห้าเดือนได้ เขาก็สู้ในในกำลังของเขาได้เต็มที่
อืม
มากๆแล้ว ซึ่งเราเห็นแล้วเราก็ สัมผัสได้ แต่พอหลังๆมาอาการมันทรุดอาการมันทรุดลง กลายเป็นว่าเขาเจ็บปวดเขาทรมาน เวลาเข้ารับการรักษาหรือการฉายแสงหรืออะไรทุกอย่าง ผมก็เลยบอกว่า ถ้าถ้าสมมติแบบว่า อะไรที่ป๊าไม่เจ็บไม่ปวดป๊าไม่ต้องเป็นห่วง พวกเราเลยไม่ต้องห่วงคนข้างหลังเลย
อืม
ขอแค่ ขอแค่ ป๊าไม่เจ็บก็พอแล้วป๊าบอกว่า ไม่ต้องห่วงอะไรแล้ว ต่อให้เป็นห่วงพี่ๆต่อให้เป็นห่วงปายแต่ปายเชื่อว่าทุกคนเก่งมาก แล้วป๊าก็เก่งมากๆแล้วขอให้ป๊าเดินทางปลอดภัย แล้วก็ขอให้พบแต่ความสุข
คุณพ่อยังห่วงอะไรอยู่ไหมนอกจากห่วงพี่ๆอะไรแบบเนี้ยหมายความว่าแบบท่านอาจจะสั่งเสียอะไรไว้ไหมคะ
เห็นว่า
อืมโดยส่วนรวมแล้วคุณพ่อ เพราะว่าคุณพ่อไปด้วยความที่ท่านสบาย
ในตัวปลายปลายมากเห็นว่าเออเรารู้สึกไงว่าเราก็ทำให้ป๊ามีความสุขอะนะคะ
คือ โดยด้วยความตั้งแต่เราเป็นเด็กนะครับ อยู่กับพ่อน้อยมาก ใช้ชีวิตร่วมกันกับ กับป๊า ค่อนข้างแบบน้อย แต่สิ่งหนึ่งที่สัมผัสได้ ในทุกๆความสำเร็จหรือทุกความผิดพลาด จะมีป๊า อยู่ด้วยเสมอ แล้วก็ ในทุกๆการเดินทางของป๊าตั้งแต่ยังเป็นพนักงานจนถึงวันนี้ วันที่นักนักร้องร้องเพลงเพี้ยนป๊ายังยืนปรบมือให้ผมอยู่เลยผมก็เลย ก็ รักเขาขอแค่ เคยบอกกับป๊าว่าไม่ต้องการเงินทองของป๊าเลย ขอให้ป๊าใช้ชีวิตให้มีความสุขก็พอแล้ว เข้าโรงพยาบาลวันแรก จนถึงป๊าเข้าโรงพยาบาลวันสุดท้าย ใช่นกก็ยังคอยเคียงข้างแล้วก็ส่งกำลังใจให้กับป๊าเสมอครับ
อืมพอเขาทราบข่าวเขาว่าไงบ้าง
เอ่อทราบข่าวเขาก็เหมือนจะเพิ่งบินลงมาพอดี ใช่ เพราะว่าเขาเพิ่งกลับมาจากยุโรปแล้วเขาก็ส่งโควิดมาแล้ว ใช่ก็ขอแสดงความเสียใจ
อ่าแฟนๆเรา
ครับ